เขาหน้านิ่งๆอ่ะ ก็ดูว่าหล่อแล้วนะ
อืม
อย่ายิ้ม
<laughs>
เอ้ย
ไม่ได้เลยนะไม่ได้เลย
ไม่ได้เขาเป็นคนที่ยิ้มแล้วมีเสน่ห์ไม่แปลกเลยที่ สาวๆคือกรี๊ดเขามาก งงมากว่าอ๋อตายแล้วฉันต้องไปดูมวยแล้วเหรอ โอ้คุณอา
เออ เคยไหมที่ชกแล้วเราห่วง หน้าตาเรา
ไม่เคยเลยพี่
ไม่เคยเหรอ
ผมไม่เคยเลยครับผมไม่เคยที่ว่าเอ้ยกลัวเจ็บกลัวแตกกลัว อะไรอย่างเงี้ยผมไม่เคยกลัวเลยผมบวกอย่างเดียว
อืม
ครับเจ็บก็ค่อยว่ากันเราเป็นนักรบอะกลัวทำไมอะ
อ่า
ใช่ไหมพี่
นักรบต้องมีบาดแผล
ใช่ป่ะพี่
เออ
เอา
เรียกคุณอาว่าพี่
เขาเรียกถูกแล้ว
เออ
นี่เขาตาถึงเขาตาถึง
เออ
ถึงอะค่ะ
นักรบต้องมีบาดแผลใช่ป่ะตอนฉายเออเพราะฉะนั้นไม่กลัวเลย
ใช่ครับใช่ครับ ถูกต้องครับ ไม่กลัวบางทีผมต่อยบางทีหน้าผมเละหมดเลยโอ้ตะวันฉายหน้าเละอ้าวต่อยมวยไม่ได้ทำนู่นทำนี่
แตกบ้างยังแตกบ้าง
ไม่
เออ
มีแตกไหมแตกเย็บยังคะ
เดินแบบ เยอะเยอะเยอะครับเยอะ
ไหนอะตรงไหนอะมองไม่ออก อ๋อนี่เหรอ
เยอะครับนี่นี่
กี่เข็มคะ
นี่นี่นี่โอ้เยอะเยอะ
เล็กๆน้อยๆนะฮะ
เล็กๆน้อยๆครับ
ตอนมาถึงบอกว่าอย่าเพิ่งแต่งหน้าเราขออนุญาตดูบาดแผลของนักรบหน่อย ว่านักรบเนี่ยจะต้องมีบาดแผล ถึงจะมีความเป็นนักรบเต็มตัวเราเอากล้องไปซียู
ครับ
close up หน้าให้เห็นชัดๆเลยว่า หล่อแบบนี้ก็มีตำหนิเหมือนกันนี่อ่ะมาดูครับนี่ฮะ
นี่ฉีกเยอะ
นิดเดียวอ๋อ
ใต้ตาขวา
ใต้ตาขวาอันนี้กี่เข็มมันอะ
แต่ว่าบนหัว
นี่เหนือคิ้วซ้ายใต้คิ้วซ้ายนะฮะนี่ก็อีกนะฮะ
ใต้ตาย ก็
ข้างบนจริงๆแล้วโดน
บนปิดผมปิดไม่อยู่ฮะ อันนี้ที่จริงอ่ะมันตรงเนี้ยเหรอครับที่จริงมันเกือบ10 เข็มเลยนะ แต่ว่าไปต่อยสมัยอยู่ป.6 หมอไปต่อยแถวสุรนารีจับไม่ผิดเลยหน้ามัน1 สิงหาปี2549หรือ5 50 51เลยนะ ไปต่อยกับตัวใหญ่แล้วไปโดนศอกแตกเวอะเลือดเต็มเลย แล้วก็ไปเย็บ หมอไม่มี มีแต่หมอทหาร ได้ก็ได้ใหญ่เข็มก็เข็มใหญ่ โรงพยาบาลก็อยู่ไกลเย็บไปเลยหมอ ยาชาไม่มีเย็บสด
ไอ้เหี้ย
ครับเย็บสดครับอันนี้แผลนี้เย็บสดแผลเป็นแผลเย็บที่เจ็บที่สุด
โอ้ย
มันดังกึดกึดกึดอย่างนี้เลยนะครับเข้าเนื้อกึดกึดอย่างนี้เลย
เออ
โอ้ยเหมือนตอนที่พี่ฉีดโบท็อกเลยค่ะ ไม่เหมือนหรอ
เอากึดๆเหมือนกันเหรอ
จ้าหมอไม่เป็นหมอไม่ต้องโปะยาชาค่ะ
เออ
อุ้ยหมอแทงกึดกึดเลย
เดี๋ยวนี้เขาเย็บ
โอ้ยเขาเย็บ
อันนี้แค่
เย็บ
จิ้มๆเท่านั้นเอง
แล้วก็มันก็ค่อนข้างที่จะ อักเสบเพราะหมอเย็บแบบห่างเกินแล้วก็เป็นรอยแผลเป็นไปเลยครับ
เออ
ตอนเด็กเราไม่คิดว่าเราแบบสนใจหน้าตาอะไรไม่คิดเลยแต่พ่อเป็นคนที่ทา ฮิลดอยสกาเจลทาอะไรให้ทุกวันทุกวันจนแบบมันยุบลง
อ๋อเหรอโอ้โห
ครับ
นิดนึงนิดนึงแต่ก็เป็นเสน่ห์เนาะ
แต่จนตอนเนี้ยตอนนั้นเราไม่ห่วงหรอกเข้าใจได้แต่ตอนเนี้ย
ก็ยังเฉยๆ
หรอ
ฮะถ้ามันโดนมันก็โดนก็ทำไงได้มันโดนอ่ะ
เออเข้าใจ
เออเพราะมันโดนอะทำไงได้อะ
ก็ใช่เข้าใจ
อืม
โอ้ย
มันไส้มันไส้
อืม
ทำไม
อืม
ชอบคนแบบนี้
อ๋อเหรอเออที่บอกเคยแพ้จนมีอะไรไหมแพ้จน จำลืมไม่ลงอ่ะ
อืม
ถ้าจำไม่ลืมไม่ลงเลยสนั่นแบบวงการเลยคือผมแพ้น็อกคนจีนที่ประเทศจีนนะ
อืม
ด้วยความที่เราประมาท แล้วก็ไปต่อยน้ำหนักค่อนข้างที่จะเยอะแรงปะทะสู้เขาไม่ได้และกติกาก็ไม่เก่งเท่าเขา
อืม
โป้งไฟดับเลย
อืม
ไฟเราอ่ะดับ
ไฟเราดับเหมือนคนปิดไฟแค่ตึ๊บ ลืมตามาทีมี
อืม
3-4 คนแบบวอบวอบวอบ ใครวะเนี่ย จำอะไรไม่ได้เลยก็เดินต่อยยังสู้อยู่ก็หลับ เบอร์กรรมการจับแพ้เลยครับ
อ๋อ
เราประมาทยังไง
ประมาทคือซ้อมบ้างไม่ซ้อมก็ได้เก่งแล้วอะไรเงี้ยด้วยความที่แบบช่วงนั้นได้แชมป์ยอดมวยใหม่ๆสมัยที่แบบมีความหลงระเริงแบบว่าอันนี้เข้าใจว่าเฮ้ยซ้อมก็ได้ไม่ซ้อมก็ได้คนจีนไม่เท่าไหร่หรอก
เออ
เรียบร้อย หวานเจี๊ยบเลย
เรียบร้อย โดน
หวานเจี๊ยบ
<laughs> หวานเจี๊ยบ
สนั่นเลย สนั่นเลย
โดนอะไรเขาหมัดหรือว่า
โดนหมัดครับเต็มนี่เลย
เนี่ยเกือบหลับแต่กลับมาได้
ผมไม่อยากไปล้มที่จีนอ่ะผมไม่อยากล้มไปแล้วผมอายคนอ่ะเออยืนให้ต่อยยังดีกว่า
โอ้โห
ครับ
เลือดนักสู้
โหสุดยอด
ครับยืนให้ผมไปล้มลงไปนอนโอ้โหกลับมาแม่งโดนคนจีนต่อยหลับ
อืม
เออไม่ลงไม่นอนหรอกไม่ลงไม่นอนให้หรอก
โอ้ยนักสู้
หลับไม่รู้เรื่องเลยอันนี้
มี
แต่ก็สมใจอยากคือไม่ล้ม
โอ้
ไม่ล้มไม่ล้ม
เลือดนักสู้
<laughs> ครับ
แพ้ TKO
อืม
อย่าเปิดนะช้ำใจ
แล้ว จะ
ไม่อยากดูไม่เคยดูเลย
อย่าเปิดนะมีไหม
ไม่เคยดูเลยไม่อยากดูสักครั้ง
ไอ้ อย่าเปิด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 มัน
ดูไม่เกิน ตั้งแต่ชกมาดูไม่เกินถึง5 ครั้งเลยเห็นแล้วเห็นตัวเองปั๊บเลื่อนออกเลย จริงมันฝังใจผม
ฟัง
สักวันหนึ่งนะครับมาวันหรือมาอะไรผมจะไปแก้แค้นเขาผมฟังไม่จำไม่เคยลืมเลย
นี่
เฮ้ยแต่เราวันนี้เราถ่ายเราไม่มีอะไรติดใจต่อกันนะ
ไม่มีครับ
โอเคไง
แขนด้วยกัน บอกกีฬามีแพ้มีชนะ
ใช่ครับเกมกีฬาครับ
แต่ตะวันฉายแพ้ไม่ได้
อืม
นี่เป็นอย่างนี้
แพ้ไม่ได้ครับแพ้คนรอ
แพ้ไม่ได้
คนรักก็มีคนไม่ชอบก็มี
เอ้ยแต่พี่ชอบเรานะ ต้องออกตัวก่อน
สารภาพสารภาพ
อ๋อป่ะออกตัวก่อนซ้ายเขาหนักอยู่
ใครไม่ชอบตะวันฉาย
ก็มีแฟนคลับมันมีบ้างทุกอย่างระดับซุปเปอร์สตาร์คนอื่นๆเขายังมีคนรักและไม่มีคนชอบเลยผมก็คิดอย่างเงี้ยใครไม่ชอบเราก็แล้วแต่เขายังไม่รู้จักผมจริงๆถ้าเขารู้จักผมจริงเขาจะอาจจะ
ไอความไม่ชอบที่เราสัมผัสได้ที่เราพูดมาเนี่ยมันก็ต้องมีคนไม่ชอบ เราสัมผัสอะไรจากความไม่ชอบ
อย่างเช่นเอ้ยตะวันฉายต่อยแต่คนแก่ต่อยแต่คนนี้อายุเยอะอ่ะก็อายุน้อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออคนอะ
นิดเดียวตัวเล็กๆไม่เป็นไร
ระดับเขาระดับอายุเยอะประสบการณ์เยอะอะไรเงี้ยบางทีก็
อืม
เจออย่างเช่น ต่อยแต่มวยเกรดบีเกรดเอบีโหระดับแชมป์ทั้งนั้น
อ่า
โอ้โหแต่ว่าคนมันสรรหาคำพูดมาเยอะแล้ว
ก็คือคนไม่ชอบ สรรหา
แต่ผมก็อ่านผมก็เฉยๆน้ำลายผมไม่สนใจหรอก
อืม
อ่านไปผมก็เฉยๆครับแต่ผมรู้ว่าคู่ชกผมแต่ละคนน่ะของจริงทั้งนั้นนะ
ไม่ธรรมดา
ครับ
ไม่ธรรมดา
อืม
นะไม่ว่าจะอยู่ในระดับไหนนะคนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื่อ
ครับ
ยังไงยังไงก็มีนะมีทั้งคนรักและคนชัง แต่แน่ๆก็คือ ฝ่าย บันเทิงอ่ะ มีติดต่อเข้ามาให้เล่นละครอะไรอะไรพวกนี้
อ่า
มีไหมน่าจะมีนะ
มีครับ
เหรอ
มีให้เล่นละครเล่นหนังบ้างเมื่อก่อนก็เคยเล่นแต่แค่นิดเดียว30 วิทุกวันนี้ก็คือ
30 วิคือออกตรงไหนคะ
<laughs> เล่นเป็นอะไร
ขออนุญาต
ไปถึงนานแล้วนานแล้วอันนี้นานแล้วอย่าไปเล่ามัน
เอ้ย
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel 2020 ENTERTAINMENT นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ